สวัสดีทุกๆคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dragon Ball Legends นะครับ ถ้าเกิดเรามาอยู่ใน Dragon Ball Legends เนี่ย มันก็เป็นเรื่องอะไรไม่ได้นอกเหนือจากกาชาใหม่ครับ อ่า แล้วก็เป็นกาชา Legend Limited ด้วยนะครับ ที่เข้ามาใหม่นั่นก็คือ กาชาของสองตัวละครนะครับ นั่นก็คือกาชาของโกจิต้านะครับ โกจิต้าร่างซุปเปอร์ไซย่า God ซุปเปอร์ไซย่านะครับ แล้วก็โบลี่ The Movie Super นะครับ เป็นตัวละครล่าสุดทั้งสองตัวเลยนะครับ จากในเกม Dragon Ball Legends นะครับ แล้วก็จะมีฟรีเซอร์นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็น Sparking ร่วมมาด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ปล่อยมันครับ สองตัวนี้สำคัญที่สุดครับ ระหว่างโบลี่กับโกจิต้านะครับ ก็ เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นตัว Legend Limited อ่า ก็เป็นตัว Legend ทั้งสองตัวเลยนะครับ ซึ่ง ผมอยากได้ทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับ แล้วก็เขาเปลี่ยนเพลงด้วยนะครับจากตู้ที่แล้วเนี่ยจะเป็นเพลง Dragon Ball Super ภาคศึกประลองพลัง แต่นี้ เปลี่ยนเป็นเพลงบิศาจนะ เป็นเพลงของภาค The Movie Super Broly นะครับ อ่า ก็ เราจะมาเปิดกันนะครับ ผมจะเปิดจากตู้ โบลี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมดูจาก step มานะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันใช้เพชร ห้า step อ่ะ มันใช้ สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย เม็ดนะครับ ซึ่งผมมีอยู่ เก้าพัน ผมสามารถเปิดแบบ ทุก step ได้สองตู้นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ซึ่ง ตัวที่ผมอยากได้มากๆเลยคือโบลี่ครับ เพราะว่า ผมชอบตัวละครเขามากๆเลย ตอนเข้ามา The Movie ในโรงหนังเนี่ย ผมโคตรชอบเลยโบลี่ตัวเนี้ย ซึ่งโบลี่เมื่อก่อนเนี่ย ตัวเวอร์ชั่นก่อนๆนะครับ ผมไม่ค่อยได้ชอบเลย เพราะว่าผมมาชอบอีกทีก็ตัวนี้เลย ภาค The Movie ใหม่ มา มาดูกัน ผมดาวน์โหลดออมาแล้วนะครับ ครั้งนี้จะไม่มีขึ้นดาวน์โหลดนะครับ ต้องลุ้นดวงอย่างเดียว เราจะไม่รู้ล่วงหน้าเลยครั้งนี้
おめえはオラに勝てねえ。
มาแต่ step หนึ่งเลยไหม โบลี่ อืม อุ้ย เอาแล้วครับ แอนิเมชันนี้มัน Legend Limited เฮ้ย เอาแล้ว โบลี่เดี๋ยวขอร้อง ต้องมาแล้วแบบนี้ แอนิเมชันนี้คือ Legend Limited ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จะเป็นตัวอะไร อุ้ย ไม่ใช่ โบลี่ โบลี่ โอ้โห โกหัง อืม
狩りの時間だ。
อุตส่าห์ลุ้น อีกสักตัวไหม โอ้โห โอ้โห เจ็บใจชิบหายเลยเนี่ย แบบ นึกว่าแบบ step เดียวโบลี่แล้วนะ โอ้โห อันนี้ใจเต้นตึบตับตึบตับเลย <laughs> เมื่อกี้ ได้โกฮังอีกรอบนะครับ อันนี้ผมก็ปลดเป็นเซนไคไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่า เริ่มต้นมาดีนะครับ นี่ตัวละครโปรดสุดในภาคซูเปอร์นะครับ โบลี่ภาคนี้นะครับ
おめえをぶっ倒す。
ผมเมื่อกี้ step แรกนี้ลุ้นแบบลุ้นโคตรๆเลย ผมดาวน์โหลดออด้วยอ่ะ มันเลยไม่ขึ้นดาวน์โหลด ต้องลุ้นอย่างเดียวละ
全力だ。
โอ้โหสีเงิน
何このフリーザが。
เป็น
見よ。
สามัสฟิวชั่นนะครับ
売られた。
อืมโดโรเลีย
あんたなん
เดล
だらしな。
โคตรลุ้นเลย ต่อไปนะครับ step ที่สามนะครับ การันตีขั้นต่ำ Extreme นะครับ โบลี่เธอ อยากได้มากเลยเนี่ย ตัวอวยเลยนะครับ โบลี่นี้ออก The Movie มาหลายภาคนะผม ไอ้ภาคแรกๆเนี่ย ตัวละครผมเห็นคนเขาชอบเยอะนะ แต่ผมไม่เคยชอบเลย ไอ้โบลี่เวอร์ชั่นเก่าเนี่ย แต่พอมาเจอเวอร์ชั่นใหม่นี่โคตรถูกใจเลย
オラの全力ハメハメ。んなもんか。
เฮ้ย ไม่มีแอนิเมชันดีๆหน่อยเหรอ
戦俺は
โอ้โห มันการันตี Extreme มันก็ Extreme ทุกตัวเลยนะ
最お前は。
目に愛の
โอ้เมื่อกี้ตัวใหม่นะครับ ยังไม่มี โอ้โห Extreme ทุกตัวเลย อันนี้การันตีขั้นต่ำ Extreme ก็ Extreme หมดเลยนะครับ โอ้โห อยากได้โบลี่ โอ้ย ต้องกดไอ้นี้ดีกว่า ก็ต่อไปก็ step ที่สี่ step ที่ห้านะครับ ซึ่งตัว อันนี้มันการันตี sparking นะ step ที่สี่ครับเหลืออีกสอง step สุดท้าย สำหรับโบลี่นะครับ
おめえはオラに勝てねえ。
เมฆสีทอง ขอแอนิเมชันเดิมนะแอนิเมชันแรกอะ โอ้โห
行くぞ。
โอ้โหเสียเงิน
オラの勝ちだ。
ชนะ การันตีขั้นต่ำ sparking ครับ sparking ต้องมาสักตัว แต่จะเป็นตัวอะไร
辛い。
เป็น เซลโหยนี่ผมมีโคตรเยอะเลยครับ ตอนเปิดตู้เบจิต้าเนี่ย โอ้โหจอมันบูอีกแล้วเหรอ ซูเปอร์บู โอ้โห อีก step หนึ่งนะครับ ครบ step ที่ห้าอ้าว ทำไมกดไม่ได้ เออ เมื่อกี้กดไม่ได้ bug ด้วย มา มาเถอะโบลี่ ขอร้อง ขอแอนิเมชันสวยๆ
おめえをぶっ倒す。俺は怒ったぞ。
อุ้ย บาดัสมาบาดัสตัวละครใหม่หนึ่งตัวครับ ไม่ฟรีเซอร์ก็โบลี่ แต่ฟรีเซอร์ช่างมันขอโบลี่ โบลี่ โบลี่ เป็น โอ้
あとは任せましたよ。
ฟรีเซอร์ หืมมันหัวเราะเยาะอีกโอ้โห ขออีกสักตัวได้ไหม
俺は
โอ้โหฟรีเซอร์ ไม่อยากได้เลยเนี่ย เหลืออีก สี่พันห้าร้อย นะ ต้องเปิดตู้โกจิต้าบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดู ตั๋ว อันนี้ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย sparking ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลย แต่ว่า rate จะแบ่งแยกตามนี้ครับ เออ ผมจะเปิดทีละหนึ่งนะครับ มีสี่รอบนะครับ อันตี Sparking สี่รอบ เสียดายแอนิเมชันครั้งแรกมากอะ
おめえはオラに勝てねえ。
ถ้ามันออกโบลี่นี่มันจะพีคมากเลยนะแอนิเมชันตอนแรกเนี่ยที่โบลี่มันมาเจาะหัวแล้วก็แปลงเป็นเบจิโต้เนี่ย
くぞ。オラの勝ちだ。
อืม
バカな。全宇宙を
เบบี้เบจิต้านะครับ ร่างหนึ่งเลย เห็นเบบี้เบจิต้าแล้วไอ โกจิต้าซูเปอร์ไซยาโฟก็ยังไม่มานะครับโกจิต้าซูเปอร์ไซยาโฟผมว่าน่าจะเป็น Legend Limited Limited นะครับตัวต่อไป นี่ตัวอวยฮะโบลี่เนี่ยโอ้ดาวเดียวไม่โอ้เบจิต้ามาช่วยไม่น่ามีอะไร
俺が
โอ้โห โคตรเก่านะโกคูก็อด ก็อดฟ้านะครับซุปเปอร์ไซยาบลู
おめえをぶっ倒す。
เวียง
くぞ。何このフリーザが。
เป็น
悪いが
อยากได้ตัวข้างหลังนะ
手加減はできねえぞ。
<laughs> ไม่ได้อยากได้ตัวนี้ โอ้โห ทำไมครั้งแรกมันไม่ออกโบลี่วะไปออกอะไรโกหัง ครั้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราเก็บไว้ดูเดี๋ยว เดี๋ยวเราให้เปิดเราไปเปิด ตู้โกจิต้าผมผมเสียวไม่ได้เลย <laughs> มา โกจิต้าก็ได้มา โกจิต้าบูครับ
おめえをぶっ倒す。
มีอะไรไหมไอ้นี่เจ็บนะการันตี Sparking นะครับ เป็น
遊びは終わりだ。
บาดัส บาดัสภาคซูเปอร์นะเมื่อกี้เป็นภาค ของทางคนเขียนจริงๆนะครับไม่ใช่ภาคไอ้เก่าๆที่เสื้อหักนะ
行くよ、ブロリー。
อ๋อ
二人なら負けない。
อยากได้โบลี่ร่างใหม่ <laughs> ไม่ใช่โบลี่ร่างนี้ไอ้นี่ก็ใหม่สำหรับผมนะครับผมก็ยังไม่เคยได้เขา
負けるわけ。お遊びは。
โบลี่คู่กับ อ่าตัวอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะครับตัวผู้หญิงเมื่อกี้
愛の一撃。
อ่า ก็ยังโอเคครับได้ตัวละครใหม่ผมว่าตู้นี้ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีตั๋วการันตี Sparking ให้ด้วยนะครับ สี่พันห้าร้อย ได้การันตี Sparking ถึงสี่ตัวด้วยกันนะครับ มา นี่มือสั่นเลยเนี่ย
おめえはオラに勝てねえ。
สามลำ
行くぞ。
โอ้โหสีเงิน ผมสคิปเลยแล้วกัน โอ้โห เกลือจัดจัด extreme ขั้นต่ำนะครับต่อไป มาเถอะพี่โกจิต้าครั้งนี้เป็นตู้โกจิต้าแล้ว
おめえをぶっ倒す。
เอ้ยทวีปน้ำแข็ง
行くぞ。
โอ้สีเงินโอ้ยวาร์ปวาร์ปโอเค
そ、そんな。
มา จะมาไหม
言っとくが。やっ。
อืม
あんまり。
ตัวที่ห้าแล้ว
命。
หก เจ็ดโอ้โหสปาร์กิ้งนี่ตัวสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย
本
โกคูเมื่อกี้ผมยังไม่มีนะครับ เป็น
トリオデテンジャーズが一人、
หมา
毒のラベンダー。
ไอตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับลาเวนเดอร์
狩りの。
โอ้โหออกมาหมาให้ผม ไม่เป็นไรครับเพชรยังไม่หมดนะครับ นี่รอมานานเลยนะครับ แหมถ้าเกิดผมรู้ว่าไอ้ตู้นี้จะมาผมไม่เปิดตู้ไอโกคูอันตานิยมด้วยนะครับผมชอบบูลลี่มากๆไม่คิดว่าจะมาติดกันนะปกติมันเป็นเรื่องยากนะสำหรับเกม dragonball เนี่ยไม่ค่อยเจอนะไอตู้ limited ออกมาติดติดกัน ปีที่แล้วช่วงปีใหม่เป็นตู้ซูเปอร์ไซยาโฟซูเปอร์ไซยาโฟโกคูกับเบจิต้าอ่าแต่ครั้งนี้มา เป็น legend สองตัวเลย
オラが相手だ。
โอ้โหสามลำเอง
行くぞ。
สีเงินด้วย โอ้โห ตูม จะมีเฟกเอาไหม
行きますよ。どう
いいじゃん。
ファイト。
อืม
好きか。
ここから本気。
ครั้ง ไม่น่ามีอะไร เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเสียดายมากเลยเนี่ย สเต็ปต่อไปครั้งสุดท้ายแล้วเพชรหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าค่าตาตัวละครกัน ดูไว้อะไรเนี่ย โกจิต้านะ อันนี้มีโกจิต้าฟรีเซอร์ที่เจ็บใจมากเลย แล้วก็มีพวก Legend Limited ตัวเก่าๆนะครับ มา สเต็ปสุดท้าย ได้ไปได้ไม่รู้ว่าเพชรหมดแล้ว ขอแบบมีลุ้นหน่อย
やるしかねえか。
โอ้โห โคตรลุ้นเลยหนึ่งลำ อาร์ ไอ พี เลยครับครั้งนี้
よし。
โอ้โห สเต็ปสุดท้าย เกลือ โอ้โห เจ็บปวด ไม่ละเดี๋ยวเรามีลุ้นอีกกับตั๋วการันตีนะครับ มา สี่รอบ โกจิต้าเถอะ
おめえはオラに勝てねえ。これがスーパーサイヤ人だ。
ต่อยจนฟรีเซอร์มันควรตายแล้วเนี่ย
オラの絶対。
ต่อยขนาดนี้ ต่อยทุกรอบเลยเนี่ย
何このフリーザが。
เป็น
邪悪竜の恨みをたっぷりと詰めたパワーボールだ。
โอเมก้าเซลอนนะครับ ก็ยังไม่มีเหมือนกันครับตัวนี้ มาในช่วงฉลองเกมครบรอบนะครับ สองปี
オラが相手だ。
ห้าลำ ขอแอนิเมชันลุ้นๆหน่อยอ่ะ ปืนทองอีกแล้ว
行くぞ。
เวจิต้ามาช่วยชัวร์
何をしているカカロット。
サンキューベジータ。
ファイナル。
เป็น โอ
悪いが。
้ จะออกให้ผมไหมพี่ สงสัยต้องไป ปั้นเนื้อเรื่องเก็บเพชรแล้วครับ เนื้อเรื่องผมยังถึงชาร์ลอตแปลงเป็นซูเปอร์ไซยาก็อดได้อยู่เลยครับ
おめえはオラに勝てねえ。
ไม่ได้เล่นต่อเลย ตั้งแต่ฉลองครบรอบเกมสองปีนะ เอาแค่ชาร์ลอตได้ซูเปอร์ไซยาก็อดก็ไม่ได้เล่นเลยเนื้อเรื่อง
行くぞ。
อืม
何この。
มันนานนี้หลายรอบแล้วเนี่ยนานนี้นานนี้มันเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหไม่ใช่ตัวนี้ เก่ากึกเลยโบลี่ร่างนี้ ครั้งสุดท้ายครับสำหรับโกจิต้า จะได้หรือเปล่า
オラが相手だ。
โอ้โห เศร้า
行くぞ。
สี สีเงินด้วย
やべ。
เบจิต้าอีกแล้ว
何をしているカカロット。
サンキューベジータ。
เบจิต้ามาช่วยเนี่ยออกตัวเก่าๆประจำนะครับที่ผมได้ โอ้ โอ้โหโกฮันนะครับ ภาค The Movie เจอโบแจ็คนะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับกับตั๋วการันตี ของโกจิต้า หรือตั๋วสุดท้ายที่ผมดองเอาไว้ก็โบลี่นะครับ เราจะไปดูแอนิเมชันเขาก่อนก่อนเปิดนะครับเผื่อเขาใจดีให้ <laughs> โอ้อยากได้มาก ตอนเปิดครั้งแรกนี้ผมตกใจเลยแบบขนลุกเลยนึกว่าแบบจะมาในทีเดียว เป็นตัวละครที่ผมโคตรชอบเลยตอนนี้ คนภาคนี้คอถ้าคอน่าจะแตกนะครับฮะค่าภาคเขาได้เนี่ยโอ้โหเสียงคือ โคตรโหด มาไหมครั้งสุดท้ายแล้ว อืม
オラが相手だ。
อุ้ย ทวีปน้ำแข็ง
行くぞ。
มาเหอะพี่ โอ้โหโบลี่ไม่จับหัวด้วยเหรอ เออหลายหลายรอบแล้วฟรีเซอร์มาเนี่ย
ひざまずけ、
โอ้โห
命乞いをしろ。
ทาเลส ยังเป็นนิวให้ผมนะครับแต่ไม่อยากได้เลยโอ้โห ก็ จบไปนะครับ เก้าพัน เพชรนะครับ เก้าพัน โคโนคริสตัล ไม่มี Legend Limited สักตัวนะครับมีแค่โกฮังตัวเก่านะครับตัวหน้าตู้ไม่มาเลย โอ้โหโคตรเซ็งเลยวันนี้ หมดกับไอ้ตู้โกคูนี้ไปเยอะนะครับ เยอะมากเลย แล้วก็เหลืออย่างละยี่สิบ ไม่น่าจะได้เปิดละ เดี๋ยวต้องไปเก็บเพชรต่อครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม Dragon Ball Legends ที่เปิดมาครั้งนี้นะครับ ไม่ออกอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้หน้าตู้ตัวใหม่สองตัวนะครับ ได้ฟรีเซอร์มานะครับ ซึ่ง ผมว่าหลายคนก็คงจะคาดหวังสองตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ฟรีเซอร์ ก็ ผมน่าจะไปเก็บเพชร มาเปิดต่อแล้ว เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยอยู่ยันปีหน้านะวันที่ยี่สิบหกอ่ายังเหลือได้เป็นเป็นเดือนเลยนะครับอ่าอยู่ตู้นี้อยู่เป็นเดือนเลยก็ ใครที่ยังไม่ได้นะครับก็ เก็บเพชรนะครับ เก็บเพชรรอเปิดนะครับ ก็ขอให้ได้กันทุกคนแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีเพชรเปิดก็ เก็บเพชรได้อีกยาวครับ เพราะมันถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ จริงๆตู้พวกเนี้ย ถ้าไม่ได้อะ ไม่ต้องไปเครียดมากแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมี เบจิโต้กับเนี่ยเบจิต้าที่ผม ไปเปิดมา สองหมื่นได้มั้งเบจิต้าเนี่ยเยอะมากเลยเพราะผมเปิดในคลิปแล้วก็เปิดนอกคลิปอีก ห้าหกพัน นะครับเพื่อที่จะเอาเบจิต้าร่างนี้ ก็ผลสุดท้ายมันก็รีกลับมานะครับ แล้วซึ่งผมเปิดไปเนี่ย ก็แทบไม่ได้ใช้เหมือนเบจิต้าร่างนี้ ก็ ไม่ต้องไปเครียดมากนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ก็รอเก็บไว้เรื่อยๆ เดี๋ยวอนาคตเขาก็รีกลับมาใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคนที่ ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ทางผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ผมนะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมทีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ